ต้มยำ
อันนี้เป็นต้มยำปลานิลของร้อยเอ็ดนะครับต้มยำปลานิลของร้อยเอ็ดพี่น้อง
สูตร 101
ต้มยำน้ำใส
แล้วอย่างไรครับ
โอ้มันจะข้าวซับแบบ
ต้มยำประกอบ
จะแซ่บค่ะพี่น้องเย็นค่ะใจเย็น
เดี๋ยวมันจะคราว เดียวเบิด
ข้าวเดียวจะหมด
ครับเราจะหมดเลย ประมาณนี้ครับอู้เนื้อ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆคุณเชฟ
ปลานิลสด
โอ้โหอร่อยแท้แน่นอนวันนี้
นี่สดๆเลยครับ เนื้อยังนี่เด้งอยู่เลยสะดุ้งจุ๊บ
สดๆเลยกัน
มันจะเลย สดครับสด สดจากไร่
สดๆจากไร่
สดจากไร่เลยครับ
มีคนมารอแล้ว
มารอแล้ว
กลิ่นหอมมาแล้ว
หอมเครื่องเทศเลยค่ะ
เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก ครับแบบมันนอกนะครับ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะโอ้ยจะแซ่บเลย
เพิ่มสีสัน อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะครับยังไม่ได้ปรุง มันจะขาดไม่ได้ครับ
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ครับบ้านสวนรสเด็ดมะนาวสด ที่ผมใช้อยู่ประจำ
น้ำมะนาวบ้านสวนรสเด็ด
ครับ ไม่ต้องห่วงพี่น้องรสชาติ กลมกล่อมบอกเลย กะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แต่ก็ชิมดูใส่เก็บไว้มะนาวบ้านสวนรสเด็ดครับ
แมนจ้ะเนาะ
ผมใส่มา10 กว่าปีแล้วพี่น้อง ใช้ดีจึงบอกต่อครับ รสชาติจะพอดี
น้ำมะนาวบ้านสวนรสเด็ดจ้ะพี่น้อง
รสเด็ด
ฟองเดียวเข้มข้นจบในซองเดียวเลยพี่น้อง
ใส่น้ำปลาไปอีกครับเพื่อความหอม
ใส่ลงไปเลยค่ะ
แล้วก็ปิดด้วยฝา
ปิดฝาค่ะ
ปิดฝาไว้ เนื้อปลาสุก ชิมรสชาตินะครับแล้วค่อยใส่ผักต้นหอมผักชี ประมาณนี้ รอสักครู่เพราะว่า มันเริ่มจะได้ที่แล้ว เปิดฝาครับชิมดูก่อน
เปิดฝาป้าแต่แสบ
ครับ ต้มน้ำเนื้อปลาจะเละ
รอชิมรอชิม
รอชิมก่อนนะครับ
ขาดอะไร ขาดถ้วย
เดี๋ยวรออีกจุดหนึ่ง กลมกล่อมก่อนกลมกล่อม นี่ก็โอเคแล้วครับโอเคแล้วพี่น้องได้แล้ว ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ
ใส่พวกนี้เข้าไปแล้วครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับผมจะได้รสชาติหอม เรื่องอะไรคือผักชี ต้นหอมผักชีใส่รากด้วย
ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ
แต่งปิด อันนี้เป็นโอเคแล้วครับใส่แล้วพี่น้องทุกครับ
ขาบถ้วย <laughs> เตรียมถ้วย
แซ่บแล้วครับ แซ่บแล้ว
อือหือ
ครับ
ขาวจั๊วะเลยจะแซ่บ
ง่ายๆครับสไตล์เชฟกะทะฮ้าง วันนี้เราปรุงด้วย มะนาวบ้านสวนรสเด็ด
ป๊าดกระแสบ
ครับ อยู่ใกล้ๆเลยครับพี่น้อง
ร้อนๆเลยค่ะ
ชิมดูได้เลยนะครับ ว่าใช้มะนาวบ้านสวนรสเด็ดแล้วรสชาติจะเป็นยังไง
หอม